ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแบบไม่อวย Pele กันนะครับ นี่ทุกคนทุกคนเปิดได้กันกี่ตัวบ้าง ผมเปิดประมาณ ห้าสิบ ตัวนะ ได้ Pele มาตัวหนึ่งครับ อ่า ประมาณนี้ และใจจริงอ่ะผมอยากได้โยนครับนะ ถ้าใครอยากดูที่ผมเปิดนะครับ สามารถไปดูได้ในไลฟ์สดที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการเปิด Pele นะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโชคดีพอสมควรนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันออกปุตกัดขึ้นมาเนี่ย ผมก็คงจะลึกนะ แต่โชคดีนะที่มันออก Pele มาให้ผมฮ่าประมาณนี้นะครับ อืม โอเคครับ ก่อนอื่นที่ผมจะไปรีวิวในเรื่องของ Pele นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการอัพ แล้วก็ค่าพลังและก็ boost ที่ควรใส่ก่อนนะครับ โอเค อย่างแรกเลยครับ Pele มาในส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็มีเท้าที่ถนัดคือเท้าขวานะ แต่พอเล่นจริงอ่ะรู้สึกว่าถนัดสองเท้านะครับ แอบถนัดสองเท้าอยู่เนาะ เออ แล้วที่ผมใช้ในการเล่นนะครับ ก็คือการลง rank เกือบทั้งหมดเลยนะ ก็ ยี่สิบสอง นัดนะครับ ยิงไป สิบห้า ประตู แล้วก็ทุกคนสังเกตอะไรไหม ตรง assist นะครับ assist สิบเอ็ด ผมแอบ spoil นิดนึงนะครับ ว่า Pele เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมเกมได้ดีมากๆเลยนะทุกคน เออ ประมาณนี้ ส่วน playing style ที่ที่มาในในร่างนี้นะครับ ก็เป็น deep lying forward ถามว่าแอบเสียดายไหมที่ไม่มา goal poacher ผมบอกตรงๆเลยนะว่าหลายๆคนก็แอบเสียดาย แต่ใจจริงแล้วครับ deep lying forward ก็ไม่ได้แย่นะครับกับกับตำแหน่งที่ Pele เล่นนะ เออ overall ทั้งหมดนะครับ ผมจะอัพในแบบของผมเองนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ attacking awareness นะครับ การมีส่วนร่วมในเกมรุก เก้าสิบหก นะ ไอพวก ball control dribbling แล้วก็ tight possession นะครับ ก็ เก้าสิบ ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เรื่อง low pass long pass นะครับ สามารถเพิ่มเติมได้นะ แต่ที่ผมเล่นจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าการเล่นของ Pele อะครับ มันจะใช้ในการส่งสั้นมากกว่าส่งยาวเนาะ เออ มันจะใช้ในการส่งสั้นมากกว่าส่งยาว ประมาณสักถ้าสมมุติว่าอยากอัพไส้ในจริงๆ สัก แปดสิบ บวกก็โอเคแล้วนะครับ ส่วน finishing เก้าสิบหก สวยมากๆครับ ค่อนข้างที่จะคมเลยทีเดียวเนาะ เออ set piece taking Pele ในแพ็คนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเล่นลูกนิ่งได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะมุมหรือว่าการยิงฟรีคิกเนาะ เออ ประมาณนี้เลย Speed Acceleration นะครับ บอกเลยว่าความเร็วที่เห็นเนี่ย รู้สึกว่าจะเร็วมากๆเลยนะครับ ในช่วง speed ต้นนะ เออ ลองเล่นจริงก็เร็วมากๆจริงๆนะทุกคน อืม Kicking Power Jumping แล้วก็ Physical Contact ก็เป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับกองหน้าเนาะ แต่พอเล่นจริงผมรู้สึกว่าจะ balance ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ ร้อยอะแต่ว่านี้จะเป็น balance เก้าสิบสี่ เนาะ แต่แต่ที่ผมเล่นลองเล่นดูอะมัน balance อาจจะเยอะมากๆครับ เยอะกว่า เยอะกว่าที่ค่าพลังแสดงเนาะ โอเค ส่วน boost ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น Striker Instinct เนาะ ก็เพิ่มในเรื่องของการจบสกอร์ แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมเกมรุกนะครับ หรือว่า ball control ด้วยเนาะ เออ ประมาณนี้เลยนะครับ สกิลที่มีนะครับ Double Touch Flip Flap Heading Long Range Curler First Time Shot Phenomenal Finishing Two Passing Phenomenal Pass นะ ต้องบอกเลยนะครับว่า Pele ในร่างนี้นะครับ มาเป็นตัวแรกของ eFootball เลยนะ ก็คือการมีสกิลพิเศษ สอง อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Phenomenal Finishing แล้วก็ Phenomenal Pass นะ โอ้โห เรียกได้ว่าเซิร์ฟแทบจะแตกเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ ไม่ลบเกมไปแล้วอ่ะยังยังบางคนนะยังยังโหลดมาเล่นอีกนะครับที่ดูเพราะว่าการมาของ Pele เนาะเกม Gamesmanship แล้วก็ Area Superiority นะอืม ส่วน สกิลที่ควรเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสกิลการยิงเนาะ สกิลการยิงไม่ว่าจะเป็น Slicing Shot Long Range Shooting แล้วก็ถ้ามีสกิลการเอ่อเลี้ยงอย่าง Sole Control ด้วยก็จะเพิ่มการความคล่องให้กับ Pele ได้มากเลยนะครับ ประมาณนี้ อืม ถึงเรื่องของค่าพลังและ boost ต่างๆ ไปแล้วนะครับ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ Pele กันบ้างนะครับ ข้อดีของ Pele นะครับที่ผมเห็นหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเชื่อมเกมเนาะเออด้วยการที่เป็นสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ ก็จะไม่ได้วิ่งเหมือน Goal Poacher เนาะบางคนที่เอาไปเล่นหน้าคู่อะครับเนี่ยอาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะครับที่ Pele อะครับชอบลงมาต่ำเพื่อที่จะเชื่อมเกมเนาะแต่ถ้าถ้าทุกคนลองเล่นแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับตัวละครดีๆ ผมคิดว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่า Pele ครับเป็นตัวที่เชื่อมเกมได้เก่งมากๆ การจ่ายบอลใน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 ระยะสั้นๆ แล้วแล้วดึงตัวประกบลงมา แล้วก็ให้ goal poacher อย่างลูมินิเก้เนี่ยขึ้นไปเติมจังหวะสวยๆ หลาย ๆ ครั้งมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายสั้นหรือว่าจ่ายจ่ายแบบทำชิ่งแล้วก็ไปยิงเองเนี่ย Pele ค่อนข้างจะทำได้ดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นใน Pele แล้วผมคิดว่าเป็นตัวที่ แอบจะโกงหน่อยๆ หรืออาจจะเป็นตัว bug เลยก็ได้เนาะในอนาคตก็คือในเรื่องของความคล่องเนาะ Pele นะครับถึงจะมีค่าพลังความคล่องที่ไม่ได้สูงมากนะ ถ้าเทียบกับเมสซี่เมสซี่มันจะ ร้อย บวกบวกทุกทุกค่าพลังเลยนะครับในเรื่องของความคล่องเนาะแต่ผมแอบรู้สึกว่า Pele นั้นมีความคล่องมากกว่าเมสซี่อีกนะครับนี่ ประมาณนี้เลยเออส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียหลักๆของ Pele เลยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเลยก็คือเออมันชอบลงมาต่ำนะครับในบางครั้งที่ที่เราต้องการกองหน้าที่จะเป็นตัวสอดตัวยิง มากกว่านั้นนะครับบางทีลงมาต่ำทำให้เราเหลือกองหน้าแค่คนเดียวก็คือลูมิเนเก้นะครับเราเลยขาด option ที่หลากหลายในการยิงไปนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นเนาะ Pele มีความคล่องก็จริง มีความเร็วก็จริงแต่เวลาชนนะครับหรือว่าเวลาเจอกับกองหลังที่แน่นๆจริงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเสียบอลได้ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเล่น Pele เนี่ยเราต้องพยายามที่จะ เลี้ยงบอลหาช่องทางในการจ่ายหรือในการยิงให้เร็วที่สุดก่อนที่ Pele จะไปไปเบียดไปชนกับกองหลังได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่า Pele วิ่งตัวเปล่าเนี่ยจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยเนาะเออสำหรับ Pele นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราพูดในเรื่องของข้อดีข้อเสียและค่าพลังของ Pele ไปแล้ว ผมก็จะพาให้ทุกคนไปดูสนามจริงเนาะ ในสนามจริงในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะมาพาให้ดูในแมตช์ที่ผมเล่น ดี สอง สอบขึ้น ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นแมตช์นี้ เป็นแมตช์นี้นะครับที่ผมเล่น ดี สอง ขึ้น ดี หนึ่ง เนาะ ที่ผมอยากให้ดูเต็มเกม เพราะว่าผมต้องการให้ทุกคนเห็นวิธีการวิ่งของ Pele โดยรวมทั้งหมดเนาะ แล้วก็การเล่นกับฝ่ายตรงข้ามว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไปดูกันในเกมกันได้เลยฮะ เอาละครับ ก็มาอยู่กันในเกมเนาะ ก็เจอคู่แข่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาจัดตัวผู้เล่นเนาะ โดยมี Pele ยืนหน้าเป้านะครับ ก็สังเกตได้ว่า Pele ฟิตมากเลย ดูฝั่งเขาก่อนๆนะครับ ตัวค่อนข้างครบเนาะ เออ แผนก็คล้ายๆกัน สี่ สอง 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 นะ ตอนนี้ผม anchoring ลูมินิเก้ก่อนนะครับ แล้ว tight marking ลามินยามาลนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาบิด curler เนาะ เออ ไม่ประมาณนี้นะครับ เริ่มเกมได้ครับ เป็นฝั่งเขาเริ่มต่อนนะครับ อืม โช
No hay ruido que se le compare al de un partido cuando los espectadores se desgarran la garganta con orgullo y pasión.
เอ็มบัปเป้ ครับ มาที่ลามินยามาล ลามินยามาลครับโดนแท็กนิดนึงครับฟังไลกาดตัดบอลมาได้ อยู่ที่เมสซี่ครับ ลูมินิเก้ เล่นกับ Pele สองคนครับ
Ah, por cierto, ya empezamos, doctor.
ลูมินิเก้จ่ายบอลให้เมสซี่ แล้วเมสซี่คลึงอยู่ ครับจ่ายฟานมิเคนโดนตัดไปได้ครับ
Pelota a la banda derecha.
เนย์มาร์จูเนียร์หาช่องทางจ่ายตรงกลางครับ
Se anticipa a la perfección para cortar el avance.
เมสซี่ยังตัดไปได้อยู่ฮะ นี่เมสซี่ กำลัง
Intuyó el envío y se la jugó.
มองช่องทางในการจ่ายเนาะ ฟังรายการเล่นกันสามเหลี่ยมใกล้ๆครับ แล้วเมสซี่มีพื้นที่แล้วยังไงฮะ
Messi.
Pele ครับ ลงมาต่ำเพื่อเชื่อมเกมนะครับ
Doctor García, usted jugó muchos partidos, robó en varios, pero ¿quién será decisivo?
นี่ฟานเคนบาเวอร์ เล่นกับเมสซี่สองคน ปึ๊บปึ๊บ
Italia es el país de los grandes defensores y Alessandro Bastoni parece estar en línea
Pele ฮะ Pele ได้บอลครับโดนเอ็ดการ์ดดาวิดดักไปได้ครับ แต่ก็ยังเอา บอลกลับมาได้อยู่นะครับปุ๊บแล้วสับลูกนี้แล้ว
de ser su último representante.
ปะอื้อหือไม่ได้นะครับ
¡Va por ese gol!
ลูกนี้หลอกไว้ได้ดีมากๆเลยครับ
Espectacular parada del guardameta.
แต่ยังโดนเ ซฟไว้ได้นะครับ
Impresionante lo del portero. Enormes reflejos para reaccionar.
มาฮะ เออร์วินถอยเซอร์จินโญ่ฟานเคนบาเออร์ดักไว้ได้ครับ ลูมินิเก้ฮะ
Rummenigge.
จ่ายเข้ากลางมาที่เมสซี่จ่ายยาวมาไม่ได้นะครับ
La filtra.
ติดโจนาธานทาเนาะ
Interceptó el pase.
เออร์วินครับ
Irwin.
จ่ายเข้ามา ยังติดอยู่ฮะ ลูมินิเก้จ่ายให้เมสซี่ครับ
Messi.
กาก้า เมสซี่ฮะ เล่นกันสองคน กาก้าเหมือนเดิม
Kaká.
แล้วกาก้าพยายาม แตะยาวแล้ว
A la mitad del tiempo seguimos con empate a cero goles.
เปเล่หาช่องทางครับแต่ตัน แล้วลาฟินยาตัด มาได้ครับ
Parece un dragón dormido en estos momentos.
ตรงนี้เป็นคิริยันเอ็มบัปเป้ใช้ความเร็วแซงฟันได้ไปดื้อๆเลยครับ
Un pase muy diablos está
แล้วเสาแรกเรียบร้อยเลยครับ ผมโดนนำไปก่อนนะลูกนี้โดยการสวนจังหวะครั้งเดียวนะครับ
Les hicieron el primero.
<laughs> เป็นการสวนที่สวยมากๆเลยนะครับ
Es impresionante, sin duda alguna, impresionante.
จากฝั่งเขาเนาะ เออ มาดูกันต่อครับแฟรงค์เล กาด
Sin duda pudo haber disparado desde más lejos, pero a final de cuentas
กาก้า เปาโรมาดิ นีนะครับ
prefirió meterse al área y ya adentro no iba a fallar.
ส่งเข้า กลางที่แฟรงค์เลกาดแฟรงค์เลกาดหาช่องทางครับ ฟันไปเคนบอเออร์เล่นกันสองคนเนาะ
Con ese gol se abre el marcador.
เล่นกันสองคนแล้วพยายามหาช่องทางใน
¿Quién iba a marcar si no es él?
การ จ่ายแล้วเอสกาดาวิด ตักไว้ได้ครับ
Es el jugador que hace la diferencia.
แล้ว พยายามยาวมาครับ
Buena anticipación.
ยังติดบาดินี่อยู่นะครับ กาก้า พยายามทำเหมือน
Tailandia tiene más dominio del balón, pero no está logrando esos goles.
เดิมนะครับ ย้ำคิดย้ำทำส่องบอลกันใกล้ๆ แล้วยกมาลูกนี้เปเล่ไม่รู้ใจกันนะครับ
Juega la pelota la pica.
ลูกนี้เปเล่กับเมสซี่เนาะ มาครับ ฟันไปเคนบาเออร์ยังดักไว้ได้ เมสซี่จ่ายลูมินิเก้ หนึ่งอยู่ที่เมสซี่ครับ ลูมินิเก้โอ้โหติดเอสกาดาวิดอีกแล้วนะครับแล้วเออร์วินส่งให้เนมา
Oportunidad de contraataque.
เนมาเข้ากลางมาครับเมสซี่ยังอ่านออกนะครับ ลูมินิเก้ออกมาที่ Pele ครับยังติดบัตโตนี่นะครับ แล้วเอสกาดาวิดเซอร์จินโย คิริยาเนบาเบ้เนมาจูเนียร์แล้วยกมาลูกนี้ลามินยามายังได้อยู่นะครับสำหรับเอ้าแล้วโกทำอะไรครับปีเตอร์ชไมเคิลครับโอ้โหลามินยามายิงไปง่ายๆนะลูกนี้ แจกโชครถใหญ่เลยนะครับ โอ้โหทำอะไรครับออลาวฮะ <laughs> มาดูกันต่อครับ อยู่ที่เมสซี่ฮะลิเลียตุลาม ลิเลียตุลาม พยายามหาช่องส่งตรงกลางนะครับยังเล่นกันเหมือนเดิมเนาะ
Esto no es una buena señal para ningún equipo.
ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับถึง
No te puedes permitir que el contrario
แม้ว่าจะโดนนำ สองศูนย์ แล้วยังเสียบอลกันเหมือนเดิมนะ
tenga estas oportunidades tan fáciles.
ครับแล้วคิริยันเอ็มบัปเป้ครับติดคิรินี่ฮะ แล้วกาก้าฟาบิเคนบาวเออร์ ลูมินิเก้ Pele Pele ยกแล้วลูมินิเก้โอ้โหยังติดเซฟไปได้นะครับโกนี้ค่อนข้างเหนียวแล้วกาก้ากาก้าไม่ได้ครับแล้วลูมินิเก้ครับโอ้โหตีซัม
Encuentro está dos a cero. Por cero es la diferencia Espantoso.
ตีไข่แตกมาได้นะทุกคนโอ้โหเกือบไปแล้วครับลูกนี้ ต่อครับฟานบิเคนบาวเออร์ดักบอลไว้ได้ฮะลูมินิเก้ส่งมาให้ Pele ครับยังติดเอสกาดาวิดอยู่นะครับ
Características y en este minuto
แมตช์นี้เอสกาดาวิดค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วลูมินิเก้หลุดออกมาแล้วแต่โอ้โห ตีเสมอในช่วงเวลาสั้นๆนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูจังหวะนี้ลูกนี้ Pele เชื่อมเกมได้ดีมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห เป็นคาวไฮลูมินิเก้นะครับจัดไปสองประตูในช่วงเวลาแค่ห้านาทีนะคน
Descanso, ha dicho el árbitro.
ครึ่งแรกเสมอกันไป สองสอง นะครับ
Termina este tiempo que el partido se mantiene en una situación delicada si nos basamos en los primeros cuarenta y cinco minutos.
อืม มาดูตอนช่วงครึ่งหลังนะครับเป็น ฝั่งผม ที่ได้เปิดก่อนนะครับ มา
Entonces podemos esperar una o dos sorpresas más, que sería lo más apropiado.
คิรินี่ ปาโรมาดิ นี่ฮะ ยังส่งเข้ากลางกันอยู่ครับ แฟงเลกาด
Dos goles para cada equipo y al descanso.
กากะ Pele
Ojalá que el complemento siga siendo tan espectacular.
แฟมเคน บาวเวอร์ ลูมินิเก้ แล้ว Pele โอ้โหยังติดเอสกา ดาวิดอยู่ครับ
Y justo cuando terminó ya estamos en marcha.
เกะกะดีจริงๆครับสำหรับเอสกาดาวิด ลาฟินยาส่งกลางเข้ามาครับยัง ติดฟันได้อยู่
Juega bien, con varias oportunidades y muchas sensaciones positivas en la primera mitad.
แฟมเคนบาวเวอร์ ส่งให้แฟงเลกาด เล่นกันสองคนครับ
A pesar del marcador, convertir las oportunidades será un muy buena diferencia.
แล้วแก้มา ได้ที่เมสซี่แล้วโอ้โหส่งย้อนกลับไปเกือบโดนสกัดไว้ได้นะครับ
Rijkaard.
มาดีนี่ ส่งให้กับกาก้ากาก้าพยายามหาช่องทางครับ แล้วตรงกลางว่างเลยฮะแล้วเจาะตรงกลางครับ Pele กับลูมินิเก้เล่นกันสองคนแล้ว Pele double touch แล้วยิงลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โห คมจริงๆฮะลูกนี้โอ้โหสุดยอดมากลูกนี้รอดักจังหวะสองแล้วยิงเข้าไป เสียบเสาอย่างสวยงามเลยครับอือหือเป็นฝั่งเขา ที่ต้องเร่งเลยครับตอนนี้
Ciertamente muy imaginativo. Intercambio de pases que consiguió que crearan
โจนาธานทาฮะ ที่รามินยามา
y definieran una gran oportunidad.
ส่งให้ลาฟินยา ตัดเข้ากลางมาโอ้โหกาก้าล้มขวางไว้ได้ครับแฟง เลกาด
Va arriba en el marcador por un tanto.
แฟง เลกาดจ่ายขึ้นหน้ามาไหม
Cada vez que lo exigen, cada vez que responde, el equipo lo necesita y ahí aparece.
จ่ายขึ้นหน้า มาครับแฟงเคนบาวเออร์ แล้วลูมินิเก้ Pele แล้ว Pele ยกให้
Y es exactamente lo que hay.
กับรุมมินิเก้แล้วโอ้โห first touch อุบาทมากครับทุกคน First touch ได้อุบาทมาก <laughs> โอเคเอสกาดาวิดดักไปได้ครับ แล้วฟันพิเคนบาวเออร์ส่งมาครับเอ
Qué buen bloqueo justo cuando se le requería.
สกาดาวิดดักไว้ได้เป็นพันลูกแล้วครับ จังหวะนี้ <laughs> มาฮะ ฟานได้
La calidad lo abandonó en el momento crucial.
ไรกาด แล้วไร กาดจ่ายพลาดครับ
La idea no era nada mala, señor Martinoli, pase filtrado cerca del área, a final de cuentas salió corto.
ลามินยามาลจะลงโทษ ได้ไหมแล้วยกขึ้นมาแล้ว เอ็มบัปเป้โอ้โห เกือบทำโทษฝั่งออราวไปได้นะทุกคน
¡Impacto de Mbappé! Y el portero reaccionó magníficamente ahí atrás.
เกือบไปแล้ว <laughs> เป็นฝั่งเขาได้เตะมุมนะครับ
Pensó que iba a superar al portero, ¿no?
ลาฟินยา เปิดเข้ามาครับ แล้วโอ้โห ผ่านไปหมดเลยนะครับโอ้โหน่าเสียดายมาก
Sobra decir que lo puede hacer mejor. No había mucho que los demás pudieran hacer al respecto.
หกสิบแปดนาทีครับ Allaround ยังนำไปอยู่สามประตูต่อสองเนาะอืม มาครับมาดินี่ส่งเข้ากลางมาที่แฟรงค์ไลกาด
Rijkaard.
แล้วยาวให้กับมาดินี่แล้วมาดินี่ส่งกาก้าแล้วกาก้าพยายามเล่นกันสั้นๆครับแต่
Kaká.
ยังติดเอสกาดาวิดอยู่นะครับ
Otro saque de manos.
เรียกได้ว่าเป็นตัวเกะกะ ในเกมนี้
¿Cómo impide el saque de banda?
มากๆเลยนะครับ
Espectacular.
สำหรับทางฝั่งออราวเนาะ
Y eso corta el flujo.
<laughs> โอเค ครับแฟรงค์ไลกาด
La manda para arriba.
ส่งให้เมสซี่ครับทำชิ่งกับสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองสาม
Mucha precisión ahora con esos pases.
หนึ่ง แล้วลูมินิเก้ ลูมินิเก้จ่ายไม่ได้ครับเอสกาดาวิดอีกแล้วครับโอ้โห แล้วแฟรงค์ไลกาดจ่ายมาครับเอสกาดาวิดอีกแล้วครับโอ้โห
Un pase bien medido. La recibe, atención.
ถ้าตอนนี้ชนะนะครับเอสกาดา วิดอาจจะเป็น
Se abre camino.
เอ็ม วีพี ไป ได้ เลยนะฮะลูกนี้ตัดบอลไปร้อยกว่าลูกได้ครับ
Qué buen robo de balón. Hizo bien en despejar, estaba bajo mucha presión.
แล้วลูมินิเก้ แล้วแฟนบิเคนบาวเวอร์ส่งเข้ากลางมาครับยังแม่นอยู่ครับ Pele ส่งเข้า
Recupera la posesión de la pelota en su propio campo.
มาแล้วลูมินิเก้มีพื้นที่ว่างครับแล้ว Pele โอ้โหเสียดายมากๆครับ
Rummenigge.
แทนที่ส่งเมสซี่ครับ <laughs> โอเคครับมาเริ่ม
Tailandia.
ต่อละลามินยา
Seguramente recibió órdenes de intentar acabar con esto.
แล้วรามินยามาโดนดักไว้ ได้ครับโดยมาดิ
Supongo que por lo menos tienes como ventaja extra el mantener el esférico fuera de tu propia zona.
นี่ ฝั่งใน กาด แล้วฟันบิเคนบาวเวอร์ แล้วซ้ายว่างครับแล้วกาก้าหลอดขึ้นมาแล้วตรงกลางมีไหมแล้วกาก้า
La tiene Kaká.
double touch แล้วปั่นโอ้โหลูกนี้ยิงยังไม่ดีพอ
¡Kaká! Con eso lo lograban.
ที่จะให้เอเดอร์สัน
Salió del vestidor con mucho mejor aspecto, ¿no?
ผวา ได้นะครับ แล้วตัดบอลไว้ได้ฮะ
Realmente está tratando de asumir la responsabilidad de ganar esto.
เมสซี่เล่น กับลูมินิเก้สองคนแล้วลูมินิเก้เหมือนจะมีพื้นที่ว่างและปั่นลูกนี้ติดโจนาธานทาครับเอสกาดาวิดดักไว้ได้เหมือนเดิม
Rummenigge. ¡Rummenigge!
เบลติฮะ
Me parece, señor Martinoli, que los defensores se han relajado en demasía.
ขึ้นบอลมา ทางฝั่งขวาครับเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะ
Lo dejaron escapar y por poco los liquida.
แล้วลาฟิน ยาแตะบอลมาแล้วโอ้โหยังไม่ผ่านมาดูนี่นะครับความแข็งแกร่งยังมีอยู่
Parece que no estaba de humor para correr riesgos, ¿eh?
Pele ยัง ขึ้นสู้กับโจนาธานทาแต่ไม่ไหวครับตัวสูงเกินไปนะ
La controla Rafinha.
มาฮะ บอลอยู่ทางที่ลาฟินยาครับตอนนี้ทดสองนาที แล้ว ออลาวพยายามที่ จะ
No queda mucho tiempo.
จบเกมนี้ให้ได้นะครับโดยการเล่นช้าแล้วแล้วก็จบไปนะครับเป็นผมที่
Pitó el árbitro.
ชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับก็พลิกเกมมาได้จากที่
Tailandia tuvo que hacerlo de la manera difícil, pero se recuperó a través de la voluntad inquebrantable para ganar.
โดนนำ สองลูกนะครับ แล้วก็ขึ้นดีหนึ่งเป็น ที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ
Una gran
Allaround สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย